วันที่พี่แบนบอกว่านักเตะลาต้อง rotation โอ้โหแต่ไม่น่าเชื่อสกอร์ขนาดนี้เลยละครับ ทีมอื่นยังไม่ยิงราชนาวีขนาดนี้เลย
ก็มันเป็นเรื่องของจังหวะฟุตบอลด้วยที่เราได้ประตู โอเคอาจจะไม่ได้ถือว่าเร็วเกินไปแต่ว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคลายความกดดันแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะก็พอราชนาวีเปิด เกมรุกมันก็ทำให้พื้นที่มันเปิดเราก็ทำเกมรุกได้สะดวกแล้วก็มัน flow มากขึ้นในการเข้าทำอะไรเงี้ย
ธีรศิลป์แดงดาครับ 4 นัดยิงไปตั้ง 6 ประตูแล้วนะครับ
ก็ จริงๆเขาเป็นศูนย์หน้าที่ดีแหละที่บอกศักยภาพดีอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสเนี่ยเขาไม่ใช่โอกาสเปลืองเพียงแต่ว่าเรามีกองหน้าเยอะก็เลยต้องปรับเปลี่ยนให้ธีรศิลป์ไปเล่นตรงไหนแต่ว่าเมื่อยามที่เขาต้องใช้เขาเนี่ยมันก็ทำให้ประสิทธิภาพมันเต็มร้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
และสำหรับเซนเตอร์จอมบุก โอ้โห เซริโอนะฮะ วันนี้ประตูแรกของเขาด้วย
ใช่ก็ยินดีเขาด้วยว่าเขาจริงๆด้วยสไตล์เขาอ่ะเท่าที่เคยเห็น เล่นทีมจากเกาหลีมาเขาเป็นเซนเตอร์สไตล์บุกอยู่แล้วแต่ว่าพอมาอยู่กับเราเนี่ยเรามีตัวรุกเยอะอยู่แล้วก็ต้องการเขาเล่นตัวที่คอย อะไรเล่นเกมรับมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่เมื่อมีโอกาสเขาก็อยากทำตามที่เขาอยากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็โอเคไม่เป็นไรครับตามจังหวะของเกมก็ต้องแสดงความยินดีที่ทำประตูแรกให้กับเรา
ก็ตั้งแต่แข่งมา 13 นัด พี่แบนยังไม่เสียประตูในบ้านเลยนะครับ
ครับก็ไม่ได้มองเลยไม่รู้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ปล่อยผ่านเรื่อยเพราะว่าเราก็พยายามทำให้ชนะอย่างเดียวแหละเอาเป้าหมายคือ3แต้มแล้วก็วันนี้
ยังไม่เสียเลยครับ
เราก็พยายามปรับให้ คนเหมือนว่า rotation 2-3 ตำแหน่งในช่วงครึ่งแรกเด็กก็ทำได้ดีแล้วก็พอมีโอกาสในช่วงหลังๆเราก็อยากให้น้องๆนักบอลได้เก็บเลเวลได้เก็บประสบการณ์กับพี่ๆก็เลยส่งลงไปทั้ง3คนอะไรเงี้ย
ณตอนนี้สบายใจหรือยังครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะฮะเพราะตอนนี้ก่อนแข่งก็นำ7คะแนน
ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเราก็จริงๆเราไม่ได้มองคู่ต่อสู้เรามองที่ผลงานเราว่าเราต้องทำผลงาน ให้เกิดผลการแข่งขันที่ดีทุกนัดอะไรเงี้ย แล้วพอไป AFC เราก็อาจจะไปเล่นด้วยความ ไม่กดดันมากมากขึ้นนะเพราะว่าเราทำผลงานในลีกได้ดี
ครับผมฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับพี่แบนวันนี้แล้วก็กองเชียร์บางส่วนเท่าที่รู้ก็คือจะบินตามไปที่คาชิมะด้วย
ครับก็ขอบคุณวันนี้ครับที่มาให้กำลังใจที่สนามแล้วก็ ทำให้นักเตะวิ่ง ครบ90นาทีนะเพราะว่าเขาล้ากันเนี่ยก็แล้วก็คนที่จะตามไปเชียร์ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็เราพยายามที่จะเล่น เพื่อเอาผลการแข่งขันที่ดีให้กับแฟนบอลที่ไปเชียร์เราไม่ว่าจะที่นี่หรือว่าที่ไปเชียร์เราที่สนามอะไรเงี้ย
พี่แบนขอบคุณมากครับพี่